โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมคีนนะฮะ แล้วก็ PM Style Channel ครับ วันนี้เรา มาเล่น Overwatch กันอีกสักวันหนึ่งแล้วกันนะฮะ กับคลิปของฮีโร่ใหม่ตัวนี้ครับ Ana ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่า Ana เข้ามาวันไหน เพราะว่าผมไม่ได้เล่น 2 วันแล้วก็ พอโผล่มาก็เห็นเลยนะฮะ Ana อยู่ใน role support ครับผม ดังนั้นทำให้ Overwatch มี support เพิ่มขึ้นเป็น 5 ตัวแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Ana ทำอะไรได้บ้างนะฮะ skill แรกครับผม BIOTIC RIFLE เป็นการโจมตีระยะไกลด้วยปืนไรเฟิลนะฮะ สามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้แล้วก็ทำ damage ให้กับคู่ต่อสู้ได้นะฮะ กดค้างเป็นการซูม โอเค เขาบอกว่าถ้าเรายิงเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ยจะเป็นการ heal นะครับผม เดี๋ยวเรา ไปหาเพื่อนร่วมทีมกัน แล้วก็จะลองยิงให้ดูนะฮะ โอเค นึกถึงคำอธิบายมันทำให้เรานึกถึงปืนยิงยาสลบควายนะฮะในการปฐมพยาบาล <laughs> โอเค เดี๋ยวลองดูกันว่ายิงแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค เจอ จุดรวมพลแล้วฮะ พอยิงเข้าไปครับ มันจะเป็นออร่าขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่า ถ้ายิงโดนเพื่อนก็คือการ heal นะฮะ แต่ถ้ายิงคู่ต่อสู้จะเป็นการทำ damage ครับผม เดี๋ยว โอเคฮะ ก็พอเข้าใจกันคร่าวๆเนาะโอเคสำหรับ skill นี้ คลิกขวาเป็นการซูมยิง นี่ เข้าใจได้ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค มาดู skill ต่อไปกัน skill ต่อไป shift ซ้าย SLEEP DART ครับยิง SLEEP DART ใส่คู่ต่อสู้เพื่อให้หลับ ลองดูกันมันใช้อย่างไร แปะ โอ้ หงายท้องลงไปดื้อๆกันอย่างนี้เลยฮะโอเค นั่นคือ SLEEP DART ครับ SLEEP DART บางคนอาจจะมองไม่ทันนะก็คือเป็นการยิงเหมือนเข็มยาสลบเหมือนโคนันยิงใส่ โมริโคโกโร่ฮะยิงปุ๊บก็หงายท้องไปเลยแล้วถ้าเกิดว่า มีคนไปยิงนะฮะมันก็จะตื่นขึ้นมาครับผมโอเคก็เป็นสไตล์การยิงให้หลับเหมือนเกมปกติทั่วไปนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวลองยิงกันอีกสัก แปะนะเห็นไหมพอยิงปุ๊บมันจะหลับมีอย่างนี้เลย ถ้าเกิดไม่มีใครไปยิงให้มันตื่นก็มันจะ นอนยาวไปอย่างนั้นนะฮะจนกว่าจะหมดสถานะของ SLEEP DART นะฮะโอเค ก็เข้าใจง่ายๆเนาะของ skill แรกไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่า ความรู้สึกผมมัน ใช้ยากไปหน่อยนะด้วยความที่ว่าเป้ามันเล็กๆแล้วก็กระสุนมันพุ่งเร็ว ผมคิดว่า ถ้าเอามาใช้ในจังหวะชุลมุนแน่นอนนะไม่มีประโยชน์แน่นอน น่าจะเหมาะกับการที่เอาไป เขาเรียกว่าอะไร ยิงเวลาที่แบบว่าเราต้อง1-1เพราะว่า role support การ1-1กับคู่ต่อสู้ที่เป็นพวก offlane พวก tanker นี่มันยากอยู่แล้วฮะ ดังนั้น SLEEP DART น่าจะเป็น skill ที่ไว้เอาตัวรอดมากกว่า แต่มันก็ผมคิดว่ามันใช้ยากไปหน่อยนะ โอเค มาดู skill ที่ 3 ครับผม BIOTIC GRENADE ทำอะไรได้บ้างนะฮะ เป็นการปาระเบิด เพื่อที่จะ heal ให้เพื่อนร่วมทีมนะฮะ แล้วก็ทำให้อัตราการฟื้นฟู ของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น ใช่ไหมฮะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็เป็นการทำ damage ใส่คู่ต่อสู้ด้วย แล้วก็ ทำให้คู่ต่อสู้นั้นลดอัตราการฟื้นฟูลงนะฮะ โอเค มาดูกันดีกว่า ดูเงื่อนไขของ skill ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวลองใช้ดู ใส่คู่ต่อสู้แล้ว อ๋อเนี่ยคู่ต่อสู้จะม่วง แล้วก็ เหมือนกับว่าถ้าโดนสถานะนี้เข้าไปแล้วจะฮิวไม่ขึ้นนะฮะ แล้วก็เลือดก็จะลดลงด้วย โอเค จัดว่าเป็น skill ที่ เงื่อนไขในการใช้ไม่เยอะครับผม แต่ว่าอานุภาพค่อนข้างเยอะ พอสมควร เนี่ยฮะถ้าฮิวใส่เพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมทีมจะฮิวครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมได้รับการฟื้นฟูใน ขณะที่อยู่สถานะของ ไอ้เจ้า skill BIOTIC GRENADE เนี่ย ก็จะได้รับการฟื้นฟูที่เยอะขึ้นกว่าปกตินะฮะ โอเค ดังนั้น พอจะเริ่มเห็นผลแล้วว่า ถ้าเราจะเล่น Ana ในทีมเนี่ย Ana ไม่สามารถที่จะเป็น support ตัวเดียวในทีมได้นะ ดังนั้นนี่คือว่า ถ้าเกิดว่ามีเซนยาต้าในความเข้าใจผมนะ ถ้ามีเซนยาต้าหรือลูซิโอมาอยู่ในทีมด้วยเนี่ย แล้ว เป็น support วงในนะฮะ แล้วเราเป็น support วงนอก คอย support เพื่อนจากวงนอกเนี่ย โอ้โห บอกเลยฮะ skill วงเล็กมาก มันจะทำให้แบบว่าไงอะถึงไหนละ มันจะทำให้เราอะ support แล้วก็ทีม support ของเราเนี่ย มันจะมีอานุภาพสูงขึ้นนะฮะ โอเค โอ้โห แล้วการฮิวนี่ก็ยิงโดนยากไปด้วย นี่นะ หลับไปก่อน <laughs> หลับยาวเลยครับ โอเค skill วงไม่ค่อยกว้างนะฮะ ในความรู้สึกผมนี่ skill วงสั้นมากเลยนะฮะสำหรับไอ้ BIOTIC GRENADE เนี่ย ก็คงเข้าใจไหมคำอธิบายผมผมอาจจะอธิบายใหม่ให้ฟังแล้วกันก็คือว่า ถ้าเกิดเราปาปุ๊บเนี่ย ถ้าเพื่อนเราโดนนะฮะ ถ้าเพื่อนอยู่ในสถานะของ skill เนี่ย จะได้รับการฟื้นฟูแล้วก็ระหว่างที่อยู่ในสถานะเนี่ย ถ้าได้รับการฟื้นฟูจะได้ฮิวเยอะกว่าปกติ พอเข้าใจนะ แต่ถ้าเกิดว่า คู่ต่อสู้โดนเนี่ย นอกจากที่ว่าจะไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้เลือดยังลดลงเรื่อยๆด้วยนะฮะ โอเค นี่ก็คือคำอธิบายเนาะ มาดู skill ท้ายครับผม NANO BOOst ทำอะไรได้บ้างนะฮะ เพิ่มความเร็วแล้วก็ damage นะฮะ แล้วก็พลังป้องกัน อ๋อ ใช่ไหมให้กับเพื่อนร่วมทีม โอเค ก็คือเป็น buff ทำให้เพื่อนเราเก่งขึ้นนะ เหมือนโทวอลลอดกด ulti ประมาณนั้นป่ะ Attack Speed เพิ่ม damage เพิ่ม พลังป้องกันเพิ่ม เดี๋ยวลองมาดูกันใช้ยังไง โอ้โห อุ้ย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  skill นี้ค่อนข้างอเนกประสงค์ฮะฮิวตัวเองได้ไงไวมาก โอ้ย นี่นะ นอนไปเลยนี่ฮะ กด Q ปุ๊บ เพื่อนร่วมทีมเราจะโหดทันทีครับผม แล้วโอ้โห ยิงใส่มันแทนที่มันจะช่วยเราครับผม มันวิ่งหนีครับ เอาเวรกรรมครับ โอ้โห ตายละ ก็คือเวลาที่แบบว่าใช้ ulti ได้เห็นไหมฮะ เพื่อนร่วมทีมเราเนี่ย มันจะมีเป้า มันจะล็อกเป้าเพื่อนร่วมทีมเราเลย แล้วแบบเราแค่กดตัว Q เท่านั้นนะ มันก็จะยิงใส่เพื่อนร่วมทีมเราเลย แล้วเพื่อนร่วมทีมเราก็จะได้ buff นะฮะ ความไวในการเคลื่อนที่เพิ่มนะฮะ damage เพิ่ม แล้วก็ พลังป้องกันเพิ่มนะนั่นก็คือ คำอธิบายคร่าวๆครับผม แล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายครับ โอ้ย โอ้โหเล่นยากมาก ก็คือการใช้งานค่อนข้างง่ายครับผม เวลา ulti ใช้ได้ปุ๊บ มันจะมีตัว Q ขึ้นตามเพื่อนเราเลย มันจะล็อกเป้าให้นะ ถ้าเกิดเราเล็งไปที่คนไหนเรากด Q ปุ๊บ มันก็จะยิง ulti ไปใส่เพื่อนตัวนั้น ของเราทันที โอเค เข้าใจไม่ยากเนาะ โอเค แล้วเรามาลองวิเคราะห์กันว่ามันเล่นยังไงนะในความรู้สึกผมคิดว่า Ana เนี่ยไม่เหมาะที่จะ ไป support วงในเลยนะฮะ โอ้โห แล้วก็ skill ของเธอนี้ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันค่อนข้างวงแคบไปนิดนึงนะฮะ แถม skill เอาตัวรอดก็ค่อนข้างใช้ยาก เหมาะสำหรับ ผู้เล่นที่แบบว่ายังไงอะ ถนัดในการเล่นสายซุ่มยิงพวก sniper อะไรพวกเนี้ยพวก Widow อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องมาเล่น support ตัวนี้เหมาะมากนะครับผม แล้วก็ โอ้ เดี๋ยวนะ เหมาะมากครับตัวนี้ นะฮะ เนี่ยกด Q ปุ๊บเพื่อนเราโหดเลย เดี๋ยว โอเค แล้วก็ ถ้าถามว่าเอา Ana มา support จ๋าตัวเดียวเลย work ไหมในความรู้สึกผมนะฮะ โอ้รู้สึกว่าปืนของ Ana นี่จะมีพิษด้วยนะ ยิงไปแล้วเลือดลดลงเรื่อยๆนะฮะ โอเค ต่อก็คือว่าถ้าเกิด Ana เป็น support ตัวเดียวในทีมเหมือนเซนยาต้าอะไรพวกนี้เหมือนลูซิโอผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่า เอามา support heal คู่กับลูซิโอหรือว่าเซนยาต้าเนี่ย ผมคิดว่าจะมีประโยชน์มากเลยนะ เพราะว่าหนึ่งคือไอ้ skill BIOTIC GRENADE เนี่ย มันทำให้ หนึ่งคือเพื่อนเราอ่ะพอได้อยู่ในสถานะเนี่ย มันจะได้รับ heal แรงขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้ skill นี้ใส่เพื่อนร่วมทีม แล้วมีลูซิโอหรือเซนยาต้า heal ให้ซ้ำอีกเนี่ย เลือดมันจะโอ้ค่อนข้างเต็มทันทีฮะ เนี่ยเห็นไหมพอมันอยู่ในสถานะนี้ Roadhog เลือดเยอะๆโดน heal แป๊บเดียวเลือดเต็มครับผม ก็นะฮะเป็นฮีโร่ที่ คอย support ระยะไกลน่าจะเหมาะนะฮะ โอเค แล้วก็มี skill กันตุ๋ยก็คือว่านอกจากที่ต้อง support ระยะไกลเนี่ย มันจะต้องยืนห่างเพื่อนร่วมทีมใช่ไหมฮะ ดังนั้น ไอ้เจ้า skill ไอ้ SLEEP DART เนี่ยมันจะทำให้เราเอาตัวรอดได้เวลาที่ เนี่ยฮะ เวลาที่เราโดนตุ๋ยนะฮะ เพราะว่าเราต้อง support ระยะไกล แต่ยิงทีนอนยาวเลยแล้วเราก็ฉากหนีถ้าเกิดว่าโดนมากกว่าตัวหนึ่งก็ ซวยไปฮะอันนั้น โอเค นี่ก็เป็นวิธีการเล่น Ana คร่าวๆนะฮะ พอเข้าใจพอสังเขป ถือว่า เป็น ฮีโร่อเนกประสงค์ตัวหนึ่งนะ คือว่านอกจากที่จะ support ระยะไกลได้แล้วก็ยังสามารถทำ damage ระยะไกลได้ด้วยนะฮะ โอเค แต่ถ้าถามว่าเอามา support ตัวเดียวโดดๆ work ไหมบอกเลยฮะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่หรือว่า ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือเยอะพอสมควรที่ผมว่าก็น่าจะ ได้นะฮะ น่าจะเล่นได้แต่ว่า ต้องเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือนะฮะถึงจะเหมาะกับการเล่นตัวนี้นะฮะ โอเค นี่ก็คือ การรีวิวคร่าวๆของ Ana ครับทั้ง skill แล้วก็วิธีการเล่นถ้าไงชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับผมว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนฝากแชร์กันด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะถ้ายังไงคลิปหน้าจะเป็นฮีโร่ตัวไหนของ Overwatch ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอากาศค่อนข้างชื้นแล้วก็ ไปไหนมาไหน อย่าลืมพกร่มนะฮะแล้วก็นอนใส่เสื้อผ้าหนาๆด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่า อาจจะเป็นหวัดกันได้ง่ายๆ อย่างผมนี่ก็คือแบบว่าเป็นหวัดมาติดต่อกันหลายวันเลยก็อย่าลืมไปออกกำลังกายกันด้วยนะครับ โอเค ยังไงฝากติดตามคลิปหน้านะฮะว่าจะเป็นอะไรต่อไปวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันแล้วนะล็อกจ้า